ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีครับ ผมครูสุวรรณทองตาม การศึกษาจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อพ.ศ. 2528 หลังจากนั้นก็ ทำงานอยู่กรุงเทพหลายปีพ.ศ. 2536 สอบขึ้นบัญชีไปรายงานตัวนะครับที่โรงเรียนสันติราชวิทยาลัยพญาไทสมัยก่อนนะครับได้เลือกจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นจังหวัดแรกคิดว่าอยู่ใกล้ภาคอีสานมากที่สุดที่จะเดินทางกลับบ้านได้ง่ายนะครับตอนนั้นมีให้เลือกอยู่2โรงเรียนก็คือโรงเรียนเพชรละครวิทยาและก็โรงเรียนวังพิกุลพิทยาคมมารายงานตัวช่วงนั้นก็ท่านผู้ในการชนินสะพรั่ง เป็นอาจารย์ใหญ่นะครับก็เลยพบกับอาจารย์พิริยาพรอาจารย์จิรวรรณอาจารย์พิชัยนะครับ คณะครูที่ทำงานที่นี่ขณะนี้ก็ย้ายหนีหมดแล้วนะครับ ความรู้สึกที่มาทำงานที่นี่นะครับดีมากเลยนะครับที่ได้อยู่ ในวังพิกุล อยู่ในสังคมที่คิดว่าดีมากเศรษฐกิจก็ดีแล้วก็ชุมชนก็ดีนะครับแล้วก็มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่ด้วยตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับนำคุณปัดภัยก็ทำงานอยู่กับโรงเรียนนี้นะครับมีความสุขแต่ละวันได้เห็นคณะครูเหมือนครอบครัวเดียวกัน แล้วก็มีนักเรียน ที่อยู่ในเขตบริการก็เหมือนลูกๆเป็นครูได้อบรมสั่งสอนเด็กให้เขาอย่างน้อยได้จบประโยคม.3 จนถึงม.6 นะครับ ลูกศิษย์ปัจจุบันก็มีอาจารย์วัฒนาอาจารย์ศรีแพรอาจารย์ปียรักษ์อาจารย์รังสรรค์นะครับที่เคยสอนมานะครับ เพื่อนร่วมงานเมื่อมาอยู่ด้วยกันตรงนี้ผมก็เหมือนตอนแรกก็เหมือนเป็นครูเด็กๆนะครับก็ได้รับคำอบรมการ นิเทศติดตามหลายๆอย่างก็เห็น น้องๆ เห็นเด็กๆที่เป็นครูใหม่ก็เหมือนลูกๆนะครับปัจจุบันนี้ก็ทำงานอย่างมีความสุข สมัยก่อนพิมพ์งานก็พิมพ์ดีดต้องมา <laughs> ตอนเย็นต้องมาอบรมเรียนคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ก็ง่ายขึ้นไม่รู้อะไรก็ถามน้องๆที่เรียนจบใหม่ๆนะครับก็ได้ความรู้เหมือนการเรียน ไปในตัวได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นแต่ละวัน จากไม่เป็นอะไรก็ อาศัยน้องๆได้สอนได้บอก ก็ดีมากนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันก็อยากให้ โรงเรียนของเรานี้มีความอบอุ่นช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดไปนะครับสักวันหนึ่งทุกคนก็ต้องเกษียณอายุหรือว่าแยกย้ายกันไปนะครับมีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกันผิดนิดผิดหน่อยก็อภัยซึ่งกันและกันนะครับก็รู้สึก อบอุ่นนะครับ ความรู้สึกที่เราเป็นความเป็นครูนะครับก็เห็นว่านักเรียนแต่ละรุ่นแต่ละปีแต่ละชั้นก็มีความแตกต่างแต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นก็มีทั้งนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเรียนเก่งรับผิดชอบเราก็ต้องมองบริบทหรือว่าความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับในส่วนนี้เราก็ใช้ระบบดูแลเข้าไปช่วยเหลือเพราะว่าบางครั้งเรามองนักเรียนคนนี้เป็นอย่างนี้แต่ความจริงอาจจะแตกต่างจากที่เรามองก็ได้เพราะว่าพื้นฐานครอบครัวหรือว่าฐานะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับเมื่อเขา มาอยู่ตรงนี้แล้วเขาคงจะให้เราได้ดูแลได้อบรมสั่งสอน ผมก็มีความรู้สึกภูมิใจนะที่ ได้มีความเป็นครูสอนนักเรียนอยากให้เขาได้ดีในอนาคตเพื่อนำความรู้หรือว่าใบประกาศให้จบชั้นม.3 หรือว่าม.6 เพื่อไปเรียนต่อหรือว่าไปประกอบอาชีพใน อนาคตส่วนใหญ่ผมก็เห็นเด็กแต่ละคนก็ มีความเมตตานะครับมีความเมตตามีความกรุณาผมเป็นคนที่ ไม่มีความโกรธมีความเป็นครูในตัวกับนักเรียนนะครับ มีแต่ให้ความรักก็อยากให้คณะครูมองเด็กในจุดนี้นะครับที่เขามาอยู่กับเรา ความภาคภูมิใจของผมนี่ในวังพิกุลนี่ผมอยากจะกลับบ้านนะตอนแรกอยากจะกลับทีนี้พออยู่ไปนานๆแล้วก็มีความรักและผูกพันเห็นสังคมเห็นชุมชนเห็นโรงเรียนเรามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆผมนี่น่าจะเป็นคนแรกนะไม่เคยเขียนขอย้ายเลยกลัวได้ย้ายเพราะอยู่ที่นี่ก็มีความสุขอยู่กับโรงเรียนบางครั้งเห็นนักการเห็นภารโรงทำงานผมก็อยากจะไปช่วยเหมือนคือคิดออกกำลังกายครับออกกำลังกายแล้วก็เห็นมันโรงเรียนสะอาดก็มีความสุขครับคนอื่นเข้ามาโรงเรียนเราเห็นโรงเรียนเรามีความสะอาดเรียบร้อยเขาก็มองเขาน่าจะมองว่าโรงเรียนของเรานี้มีนักเรียนที่ดีเป็นนักเรียนที่มีคุณภาพผมก็มีความภูมิใจ ในสถานที่ในองค์กรของเรานะครับก็ขอให้พวกเราดูแลรักษาให้ยั่งยืนให้มั่นคงมีความเจริญก้าวหน้าตลอดไปก็ปีนี้ก็ผมก็เกษียณอายุราชการแล้วก็คงจะได้แต่มอง จากบ้านมาโรงเรียนเห็นโรงเรียนพัฒนาก็มีความสุข ขอขอบคุณครับ
มือครูที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแผ้วพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวครบโคจรวิถีได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ มือครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สดใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สอนสั่ง ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาครองใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่อยากเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สดใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สอนสั่ง ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า วร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สดใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สอนสั่ง ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ ชีวิต
โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ